สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังจะพูดถึงรายการ Girl Planet 999 กันอยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่รายการจบไปเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังมีกระแสพูดถึงรายการนี้อยู่เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ผู้แข่งขันเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ ออกมาแบบว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็มีการพบปะกับแฟนๆ ซึ่งถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ทำให้แฟนๆ เนี่ยได้หายคิดถึงกันไปนะคะ แล้วอีกคนนึงนะที่ได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ เนี่ยก็คือสวี่จือยินนะคะ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะสำหรับจือยินเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้แข่งขันอีกคนหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆเลย อย่างที่หลายๆ คนน่าจะทราบกันดีนะคะ ว่าเธอเนี่ยถอนตัวออกจากรายการไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้แฟนๆ เนี่ยค่อนข้างตกใจกันอยู่พอสมควร เพราะว่าจือยินเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการร้อง แล้วก็ถือว่าเป็น vocal ที่ดีนะคะแล้วเธอเนี่ยก็เคยผ่านการออดิชั่นมาจากค่ายใหญ่ทั้ง 3 ค่ายเลยนะ อย่าง JYP SM Entertainment แล้วก็ Cube Entertainment นะคะ แต่ว่าเหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยเธอจะต้องไปเลือกในด้านของการเรียนมากกว่านะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกในค่ายใหญ่ทั้ง 3 ค่าย แต่ว่าเธอเนี่ยนะคะก็ยังเดินทางตามหาความฝันโดยการเข้าร่วมรายการ Survivor ของจีน ก็คือรายการ Youth with You นั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ แฟนๆ เนี่ยก็ชื่นชอบเธออยู่เยอะมากพอสมควร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความ visual ของเธอ แล้วก็ด้วยความสามารถในด้านของการร้องเพลงของเธอนะคะ ก็ทำให้หลายๆ คนเนี่ยชื่นชอบเธอ แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เธอก็มาทำตามความฝันต่อใน Girl Planet 999 นะคะ ก็ในรายการ Girl Planet เนี่ย เธอก็ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ หลายๆ คนก็ได้เห็นกัน แต่ว่าเธอก็จะต้องถอนตัวออกไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพของเธอเอง ตอนที่ถอนตัวเนี่ยก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรต่างๆ มากมายนะคะ ก็มีเพียงการที่เธอเนี่ยออกมาขอบคุณแฟนๆ แล้วก็แจ้งว่าเธอจะต้องออกเพราะว่าเธอมีปัญหาในด้านของสุขภาพนั่นเองนะคะ แต่ว่าหลังจากรายการจบไปเนี่ยจือยินเองนะคะ ก็ได้มีการออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆนะคะในรายการ เธอเนี่ยนะคะก็บอกว่าในรอบการแสดงคัดเลือกเนี่ย Mnet เนี่ยเป็นคนเลือกเพลงให้นะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยทาง Mnet เลือกเพลง Siren ของ Mentor Sonmi ให้กับเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกนะคะว่าเธอเนี่ยขอเปลี่ยนเพลงแต่ว่ารายการไม่ให้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ อันนี้นะคะหลายๆ คนก็มองว่าเธอเนี่ยคงอยากจะแสดงความสามารถในด้านของการร้องมากกว่านะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการร้องนะคะ และเธอยังบอกนะคะว่าในระหว่างการซ้อมเพลงคัดเลือกเนี่ยไม่มีใครมาสอนอะไรให้เลยนะคะ แบบว่าจะต้องเรียนรู้เองหมดนะคะ part การร้องเนี่ยเธอก็มองว่าเธอเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน เธอก็เลยไปทุ่มฝึกให้กับ part การเต้นนะคะ ที่ถือว่าเธอบอกว่าด้านการเต้นเนี่ยเธอถือว่ามีความถนัดน้อยกว่าการร้อง แล้วเธอเนี่ยคิดว่าในด้านการเต้นเนี่ยเธอจะต้องทำให้ดีเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเตรียมตัวมาดีแล้ว แต่ว่าพอวันถ่ายจริงเนี่ยเธอไปเจอกับเจ้าของเพลงอย่าง Mentor ซอนมีเนี่ยก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกประหม่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วจื่อยินเองเนี่ยนะคะก็ได้ขึ้นโชว์เป็นอันดับรองสุดท้ายเลย แล้วก่อนโชว์เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้นอนมาแล้ว 30 ชั่วโมงนะคะ แถมยังไม่ได้กินอะไรเลยมามากกว่า 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกแบบหิวน้ำมาก แต่ว่าได้แค่ดื่มแค่จิบ 2 จิบก่อนขึ้นโชว์นะคะ ขึ้นไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงแบบมึนงงมากเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดินไปได้ยังไงนะคะ เพราะว่าส้นสูงที่ให้ใส่เนี่ยก็สูงมาก รวมทั้งยังลืมใส่หูฟังตอนทำการแสดงด้วย แล้วก็น่าจะเบลอจากการขาดการนอนแล้วก็ขาดอาหารนะคะ ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่เธอเนี่ยนะคะไม่ได้ยินเสียงตัวเองบนเวทีประมาณนี้นะคะ ซึ่งปัญหาการไม่ได้ยินเสียงของตัวเองบนเวทีเนี่ยเราก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆใน part ของนักร้องหลายๆคนนะคะ ที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วเธอก็บอกนะคะว่าสิ่งที่ค้นพบตั้งแต่แข่งรายการ Youth with You แล้วนะคะ ก็คือคนเราเนี่ยไม่สามารถอดนอนติดกันถึง 3 วันโดยที่ยังคงสติสัมปชัญญะไว้ได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถแบบควบคุมสติได้ 100% ประมาณนี้ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้รู้แล้วนะคะว่าเธอเนี่ยยังสามารถร้องเพลงได้แม้ว่าจะอดนอนแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เธอบอกนะคะ แล้วเธอก็ยังบอกนะคะว่าในรายการเนี่ย mentor ทิฟฟานี่เนี่ยชมเธออยู่หลายครั้งนะคะ แต่ว่ารายการเนี่ยไม่ตัดมาออกอากาศเลยเนี่ย แต่ว่าซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เธอก็บอกว่าคำชมพวกนั้นเนี่ยเธอจะเก็บมันเอาไว้ในใจตลอดไปเลยนะคะ ซึ่งการที่บอกว่า mentor ทิฟฟานี่เนี่ยชื่นชมแบบว่า อันนี้มีผู้แข่งขันหลายๆคนนะคะ ออกมาบอกเยอะมากว่า mentor ทิฟฟานี่เนี่ยชื่นชมผู้แข่งขันกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่ารายการเนี่ยมักจะไม่ตัดมาออกประมาณนี้นะคะ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ได้ร้องเพลงในรอบคอนเซปต์ Creation Mission นะคะ ทั้ง 4 เพลงเล็กน้อยนะคะ เป็นน้ำจิ้มก็ถือว่าทำให้เห็นว่าเธอเนี่ยนะคะ สามารถเข้าได้ทุกคอนเซปต์จริงๆนะคะสำหรับจื่อยินนั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เธอเนี่ยนะคะได้ออกมาเปิดเผย ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าหลังจากที่เธอถอนตัวไปเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้ออกมาพูดถึงเรื่องต่างๆในรายการนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้รับรู้นะคะ เพราะว่าจื่อยินเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นนะคะว่ากว่าที่เราจะได้ชมโชว์ดีๆ เห็นถึงการแสดงที่ทุ่มเทของผู้แข่งขันเนี่ยพวกเธอก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากพอสมควรนะคะก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ พยายามตามหาความฝันกันมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนผู้แข่งขันกันต่อไปรวมทั้งจื่อยินกันด้วยนะคะเราก็ได้เห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของพวกเธอกันแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ